สวัสดีค่ะ ดิฉันจันนภาสูนจันทร์ และนี่คือคิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์ เรื่องราวดีๆของการคิดที่จะมาบอกเล่าให้คุณว้าวไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ สำหรับปีที่ผ่านมานะคะ เราก็ดำเนินการจัดทำพอดแคสต์ในรูปแบบของการเผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการคิด และที่สำคัญเราตระหนักว่าในช่วงยุคนี้เนี่ยพอดแคสต์เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยสร้างความบันเทิง ความเพลิดเพลิน แล้วก็เป็นแหล่งที่ให้องค์ความรู้รวมไปถึงสร้างแรงบันดาลใจในการทำหลายๆสิ่งให้กับผู้ฟังนะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกฟังได้ไม่ว่าจะเป็นในระหว่างที่เรานั่งอยู่ในรถขับรถไปทำงาน แล้วก็ในระหว่างที่เราทำงาน หรือแม้กระทั่งในระหว่างที่เราออกกำลังกาย ขณะที่เราอยู่บ้านเรียกได้ว่าทุกที่ทุกเวลาเลยทีเดียวนะคะ เราจึงให้ความสนใจในการที่จะเตรียมเนื้อหาสาระ แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ที่จะมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันอย่างเพลิดเพลิน ชนิดที่ว่าไม่รู้ตัวเลยทีเดียว ผ่านการเล่าเรื่องเล่าของแขกรับเชิญ แล้วก็ผู้มีประสบการณ์ต่างๆ ที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้องค์ความรู้ แล้วก็สะท้อนรูปแบบของการคิด วิธีการคิด แล้วก็กระบวนการคิดต่างๆ ผ่านเรื่องเล่าที่แตกต่างเหล่านั้น บนความแตกต่างของช่วงวัยของแขกรับเชิญ แล้วก็หลากหลายอาชีพด้วยกันค่ะ และการคิดเป็นสิ่งที่ เอ่อ เป็นชีวิตประจำวันของมนุษย์ทุกคน เราปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนต้องผ่านการคิดเพื่อที่จะตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้ดีที่สุดในเรื่องนั้นๆ ซึ่งการคิดนี่เองมีสองนัยสำคัญก็คือคิดได้และคิดเป็นค่ะ ปัจจัยที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ส่งผลต่อการที่ทำให้เราคิด ไม่คิด คิดดีหรือคิดไม่ดีก็คือแรงจูงใจค่ะ และในปีนี้เรามีความตั้งใจที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงจูงใจในการคิดของทุกคน รวมถึงร่วมกันเรียนรู้เพื่อพัฒนาระบบคิดให้คิดอย่างเป็นระบบ ผ่านการคิดต่างๆ เพื่อที่จะให้ผลลัพธ์ของการคิดนั้นเกิดประโยชน์สูงสุด ติดตามชมพอดแคสต์ของพวกเราเพื่อที่จะพัฒนาการคิดไปด้วยกันนะคะ